สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาสอนในหัวข้อเรื่องเศษส่วนนั่นเองเนาะขึ้นเรื่องใหม่แล้ว เศษส่วน หรือว่าภาษาอังกฤษอ่านว่า fraction fraction นะเศษส่วนหรือว่า fraction นักเรียนเคยเรียนเศษส่วนมาแล้วใช่ไหมตอนสมัย ตอนประถมเนาะเคยเรียนเศษส่วนมาบ้างแล้ว ทีนี้เศษส่วนในม.1 เนี่ย ก็ จะเป็นการทบทวนของเดิมด้วยความรู้เดิมเนาะ ก่อนอื่นเรามารู้จักนิยามของเศษส่วนก่อนว่าเศษส่วนเป็นไง เศษส่วนก็คือ เป็นจำนวนที่ เป็นจำนวน แบบนึงนะ เป็นจำนวนที่เขียน ได้ ในรูป a ส่วน b a ส่วน b ใช่ไหม a ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเศษ b เรียกว่าตัวส่วน เนาะเขียนในรูป a ส่วน b การ ที่มันเป็นเศษส่วนเนี่ยมันก็คือการหารกันนั่นเองใช่ไหม a ส่วน b เนาะ a หาร b นั่นเองเนาะ โดยที่ a และ b เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็มนี่หมายถึงจำนวนเต็มอะไรได้บ้าง ก็จำนวนเต็มบวกเต็มลบใช่ไหมแต่ ตัว b ต้องห้ามเป็นอะไร ต้องไม่เท่ากับ0เป็นจำนวนเต็มได้หมดเลยเนาะแต่ตัว b ต้องไม่เท่ากับ0เพราะอะไรนักเรียนครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหม2หาร0กับ0หาร2ครูบอกแล้วว่าตะกี้นี้เศษส่วนก็คือเหมือนการหาร2หาร0ก็คือเหมือนเรามีเงิน2บาท เราแบ่งให้เพื่อน0คนมันแบ่งได้ไหมนักเรียน แบ่งได้หรือไม่ได้มี0คน แบ่งไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย มันคือหาค่าไม่ได้ที่ส่วนมันไม่เป็น0เพราะว่ามันหาค่าไม่ได้แต่ว่าถ้า0หาร2มีเงิน0บาทแบ่งให้เพื่อน2คน ก็คือแบ่งได้คนละเท่าไหร่ คนละ0นั่นเอง เนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัวส่วนจะไม่เป็น0อันนี้คือข้อยกเว้นนะเพราะว่าถ้าส่วนเป็น0เมื่อไหร่ปุ๊บจะหาค่าไม่ได้ทันทีเนาะ ทีนี้พูดถึงเรื่องเศษส่วนแล้วนักเรียนรู้จักเศษส่วนอะไรบ้าง เศษส่วนก็จะมีอยู่หลายประเภทใช่ไหมเศษส่วนแรกก็คือ เศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้ ยกตัวอย่างเช่น2ส่วน5 3ส่วน4 9ส่วน9ส่วน2นี้เนาะ ก็คือนักเรียนสังเกตเห็นไหม2ส่วน5 3ส่วน4 9ส่วน2ไม่ใช่9ส่วน2ลูกเอาใหม่2ส่วน9เนาะ สังเกตเห็นไหมว่า ตัวข้างล่างตัวส่วนน่ะมันจะทำไม เศษส่วนแท้ ตัว ส่วน มากกว่า ตัวเศษนั่นเอง เนาะ ตัวส่วนจะมากกว่าตัวเศษ เขาจึงเรียกว่าเป็นเศษส่วนแท้คือไม่สามารถทำอะไรกับมันได้อีกเนาะ คือมันจบแค่นี้เลยมันตอบแค่นี้เลยมันเป็นผลสำเร็จแล้วเนาะเขาเรียกว่าเศษส่วนแท้ ต่อไป มีเศษส่วนแท้ก็ต้องมีเศษส่วนไม่ใช่เศษส่วนเทียมนะมีเศษส่วนแท้ต่อไปก็เป็น เศษเกินเนาะ เศษเกินชื่อมันบอกแล้วว่าตัวเศษเนี่ยมันเกินใช่ไหมแสดงว่าตัวเศษก็ต้องมีค่าทำไม ตัวเศษต้อง มากกว่า ตัวส่วน เอาเลขจากข้อเดิมเลยเอาเลขจากส่วนเศษส่วนแท้มาทำเป็นเศษเกิน2ส่วน5ก็ได้เป็น5ส่วน2 4 3ส่วน4ก็จะได้เป็น4ส่วน3และสุดท้าย2ส่วน9ก็จะได้เป็น9ส่วน2ใช่ไหมเห็นไหมตัวข้างล่างมันจะน้อย เนาะก็คือตัว ส่วนนั่นเองมันจะน้อยแต่ตัวเศษมันมีค่ามากกว่า เนาะ ต่อไป เป็น จำนวนคละ จำนวนคละมาจากอะไรนักเรียน จำนวนคละก็คือมาจากเศษเกินนั่นเองเศษเกินสามารถทำเป็นจำนวนคละได้เนาะยกตัวอย่างตัวแรกเช่น5ส่วน2ก็คือ5หารด้วย2ใช่ไหม2อะไรได้5 2 1 2 2 2 4 2 2 4ลบกันเหลือเศษอะไร เศษ1เวลาเอามาเขียนจำนวนคละ เราจะเอาตัว อะไรมาเขียนก่อน นี่เอาตัวนี้ จำนวนเต็มมาเขียนก่อนก็คือเลข2 แล้วค่อยเอาอะไร เอาเศษ เศษคือเศษอะไรลูก เศษ1ส่วนอะไร ส่วน2ต่อไปมาดู4ส่วน3 4ส่วน3ไม่ต้องตั้งหารหรอกมั้ง4หารด้วย3ได้กี่ครั้ง ได้1ครั้ง เหลือเศษ1ส่วน3เหมือนกัน9หารด้วย2ใช่ไหม2อะไรได้9 2 4เป็น8เหลือเศษ1ส่วน2ใช่ไหมเราก็จะได้จำนวนค่าออกมาทีนี้พอเรารู้จักแล้วต่อไปเราจะดูในหัวข้อของการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเศษส่วน เราจะเปรียบเทียบก็คือต้องมีเครื่องหมายอะไรบ้าง นี่อะไร ตัวแรกเครื่องหมาย เวลาเราอ่านจากทางซ้ายไปขวาอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าปากมันอ้าไปทางซ้ายก็คือมันต้องทำไม มันต้องมากกว่า ถ้าปากมันหุบไปทางซ้ายก็คือมันน้อยกว่า แล้วก็เท่ากับเนาะ ทีนี้ยกตัวอย่างของการเปรียบเทียบ3ส่วน4กับ1ส่วน2เนาะ เราจะเปรียบเทียบกันได้ก็ต่อเมื่อต้องทำอะไร จะเปรียบเทียบได้ก็ต่อเมื่อ ต้องทำส่วนให้เท่ากัน จึงจะสามารถเปรียบเทียบได้เนาะ ต้องทำส่วนให้เท่ากัน3ส่วน4กับ1ส่วน2ส่วนเท่ากันหรือยัง ยังใช่ไหม แต่สามารถทำให้ส่วนเท่ากันได้ นักเรียนจะทำ4ให้เท่ากับ2หรือทำ2ให้เท่ากับ4นักเรียนว่าไหนง่ายกว่า 2ให้เท่ากับ4ใช่ไหม ก็คือโดยการทำไม เอามาคูณ ใช่ไหม2คูณอะไรได้4ล่ะ2คูณ2เพราะฉะนั้นเวลาคูณตัวส่วนอะไรแล้วก็ต้องคูณตัวเศษแบบนั้นใช่ไหม ก็คือคูณ2ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่2ส่วน4ทีนี้ส่วนเท่ากันแล้ว ส่วนเลขอะไรเหมือนกัน เลข4เหมือนกัน เราก็ไปพิจารณาตัวส่วน3มันทำไมกว่า4ไอ้3มันทำไมกว่า2 3มัน 3มันทำไม3มันมากกว่าเนาะดังนั้น3ส่วน4มากกว่า1ส่วน2นั่นเอง เนาะ ต่อไปตัวอย่างที่2 3ส่วน5กับ2ส่วน7ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมาดูใช่ไหมทีนี้มันไม่เหมือนข้อ1แล้วข้อ1มันสามารถทำให้ตัวใดตัวหนึ่งเท่ากันได้ทีนี้5กับ7สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมาหาครน เนาะ การหาครน ของ5กับ7ซึ่งมันมีแค่เลขเดียวที่หารได้ก็คือเลข1ใช่ไหมเพราะอย่างน้อยต้องหารได้2ตัว ครนคือรูปตัวอะไรนะ ตัว L เพราะฉะนั้นครนข้อนี้ก็คือ เอา1มาคูณ5คูณ7ได้35นั่นเอง เนาะครนคือ35เพราะฉะนั้นก็ต้องทำเศษและส่วนให้เป็น35เท่ากัน เนาะ มาดูตัวแรก3ส่วน5นี่เรามาดูเราใช้5ไปแล้วใช่ไหมก็เหลือเลขอะไรที่เรายังไม่ใช้เลข7เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องคูณ7ทั้งเศษและส่วน ต่อไปเหมือนกัน2ส่วน7ไปดูซิเราใช้เลข7ไปแล้วใช่ไหมก็เหลือเลขอะไรเลข5เพราะฉะนั้นก็เลยต้องคูณ5ทั้งเศษและส่วน อ่ะ3 7เท่าไหร่21ส่วน35 2คูณ5เป็น10ส่วน35ทีนี้ก็มาพิจารณาใช่ไหม21มันทำไมกว่า10เพราะว่าส่วนมันเท่ากันแล้วใช่ไหมส่วนเป็น35เท่ากันแล้วเราก็ไปดูตัวเศษ เศษคือ21กับ10 21มันทำไมกว่า10 21ทำไม21มากกว่า ดังนั้น3ส่วน5มากกว่า2ส่วน7นั่นเอง เนาะ อ่ะตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่3 1เศษ2ส่วน4กับ5ส่วน6เอาไปติดลบบ้างแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าเห็นความแตกต่างลบ1เศษ2ส่วน4กับลบ5ส่วน6ส่วนมันเท่ากันหรือยัง ส่วนยังไม่เท่ากันเราก็ต้องหาอะไร หาคอรนอ คอรนอของ4กับ6ใช้แม่อะไรหารได้ แม่2 2 2เป็น4 2 3เป็น6มีตัวอะไรหารได้อีกไหม ถ้าไม่ได้แล้วก็คูณรูปตัวอะไร ตัว L 2คูณ2เป็น4 4คูณ3เป็น12เนาะคอรนอคือ12เพราะฉะนั้นอันแรกทำให้เป็นอะไรก่อนเศษเกิน4 1 4บวก2เป็น6อ่ะทำส่วนให้เป็น12นักเรียนมาดูอันแรกส่วน4ใช่ไหมส่วน4แสดงว่าใช้2คูณ2ไปแล้ว2คูณ2เป็น4ก็เหลือเลขอะไรเหลือเลข3กรณีที่2จำนวนที่2เป็น6แสดงว่าใช้2กับ3ไปแล้วใช่ไหม2คูณ3เป็น6เหลืออะไรเหลือ2เนาะอ่ะอันแรกลบคูณบวกใช่ไหมก็จะได้ลบอะไรลบ18ส่วน12 5คูณ2เป็น10แต่ว่าต้องตอบค่าลบอ่ะทีนี้มาดูส่วนเท่ากันแล้วส่วน12เท่ากันแล้วมาพิจารณาตัวเศษลบ18มันทำไมกว่าลบ10ลบ18ทำไมกว่าลบ10มันน้อยกว่าใช่ไหมค่าลบยิ่งมีค่ายิ่งมีเลขน้อยยิ่งมีค่ามากใช่ปะดังนั้นลบ1เศษ2ส่วน4เขียนผิดลบ1เศษ2มีค่าน้อยกว่าลบ5ส่วน6เนาะจบแล้วนักเรียน